โอ้โห นี่ครับฝีมือแม่ครัวใหญ่ของเรานะครับ จริงๆเนี่ยพ่อไม่ต้องออกมาถ่ายคลิปก็ได้นะ ให้เขาทำนะ แล้วพ่อชิมอย่างเดียวก็ดีนะเฮ้ยหน้าตาดูดีมากนะแม่เนี่ย นี่ครับต้มแซ่บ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 ของเขานะครับ
แซ่บ
ผมเดี๋ยวเราขออนุญาตชิมก่อน
ร้อนเปล่า
โอ้โห สวัสดี TYTFamily ครับ เจอกับพวกไก่อีกแล้วนะครับ ในช่วงทำกินเองครับผมนะครับ วันนี้นะครับเรามาทำกับข้าวอีกแล้วครับผมก็คือนะครับไม่รู้แบบคือมันว่างจัดนะครับ เราก็เลยต้องทำกับข้าว แล้วเราก็ทำกับข้าวแล้วก็มานำเสนอให้กับทุกคนได้กินได้เห็นด้วยนะครับ ผมทีนี้นะครับ วันนี้เป็นเมนูอะไร เป็นเมนูแซ่บที่เหมาะกับคนไทยแน่นอนครับ ผมบอกเลยว่าหลาย ๆ บ้านชอบมากครับ กับเมนูนี้นะครับ เมนูต้มแซ่บครับอะไรครับเนี่ยวันนี้
ถ้าจะไม่ได้กินเดี๋ยวแม่ทำเองค่ะเชิญค่ะ
มายังไง โอ้ยเอาครับ วันนี้ขอยกให้เขาแล้วกันนะครับเขาหลายครั้งแล้วทนกินไม่ไหวเนี่ยเอาให้เขาแล้วกัน
ไป ทนไม่ไหวเดี๋ยวทำเอง
โอ้โหครับผมแล้วก็ให้วันนี้ก็ฝากให้เชฟนัทเขาจัดการเองนะครับผมก็วันนี้ก็เชฟนัทเข้ามาจัดการเองเพราะว่าหลายคลิปแล้วเขาทนกินไม่ได้ใช่ไหม
ทนไม่ไหวกว่าจะได้กินนะคะท่านผู้ชม พูดอยู่นั่นแหละค่ะพูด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 
แหมก็
อยู่นั่นแหละ
ไม่ค่อยได้พูดเนาะก็ให้ทำวันนี้ก็ยก
โอ้ยเดี๋ยวแม่ทำเองนะคะ
ผล วันนี้ยกผลประโยชน์ให้เขาแล้วกันนะครับ
สรุปวันนี้ทำอะไรเมนูอะไรคะ
ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บแซ่บมากไหม
ใช่ มากเลย
แซ่บมากต้องแซ่บแซ่บ
โอเคแซ่บแซ่บ
ลองพูดสิคะ
แซ่บแซ่บเอางี้ดีกว่านะยกยอดผลประโยชน์เขาเลยเดี๋ยวเราตามไปดูเขาทำดีกว่าวันนี้ดีแล้วพวกไก่ไม่ทำกินอย่างเดียวนะเดี๋ยวตามไปดูแม่นัททำกับเมนู
โอเค นะ เชิญค่ะพ่อไก่เชิญไปต้มแซ่บแซ่บค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวตามไปดูแม่นัททำต้มแซ่บกันดีกว่าว่ามันมีวัตถุดิบอะไรบ้างครับ
เอาโอเคค่ะถ้ารอพ่อไก่คงจะไม่ได้กินนะคะคงจะได้กินนู่นนะคะ 2 ทุ่มนะคะวันนี้แม่นัทจะมาโชว์ฝีมือเองนั่นก็คือต้มแซ่บกระดูกหมูนะคะเขาบ่นว่าเขาอยากกินนะคะเขาจะทำเองแต่ขอเมาส์หน่อยโอ้ย ไม่ได้เรื่องเลยค่ะนอกจากทอดไก่นะคะอย่างอื่นไม่ได้เรื่องค่ะจริงๆเดี๋ยวแม่ทำเองฝีมือแม่นี่รับรองเพราะว่า ยายแม่ของแม่นัทเนี่ยเป็นแม่ครัวในหมู่บ้านแม่ต้องมีสายเลือดแม่ครัวแน่นอน มาดูวัตถุดิบหลักกันก่อนเลยนะนี่เลยค่ะนางเอกพระเอกของเราเนื้อหมู เป็นเนื้อที่อยู่ติดกับกระดูกหมูนะคะแต่ไม่ใช่กระดูกอ่อนนะเป็นกระดูกนี่แหละ เหมือนกระดูกซี่โครงหมูอะค่ะแต่ว่าพ่อไก่เขาจะเลือกที่มันมีแบบว่าเป็นเศษเนื้อเนื้อแน่นๆเนื้อเยอะๆนะคะเนื้อแดงๆเลยนะคะเนื้อหมูตามมาด้วยนี่ค่ะเครื่องต้มนะคะเครื่องต้มยำคล้ายๆเครื่องต้มยำทุกอย่างเลยนะคะ หอมแดงกระเทียมรากผักชี ข่า ตะไคร้ซอย และใบมะกรูด วันนี้แม่นัทน้องกินเขาเป็นคนชอบมะเขือเทศแม่นัทก็เลยใส่มะเขือเทศให้เขาด้วย มันก็จะเป็นอารมณ์เหมือนต้มยำนะคะ ต่อมาพริกค่ะ จี๊ดจ๊าดนะคะ ผักชีสองสัญชาติค่ะ ผักชีฝรั่งและผักชีไทยนะคะ อยู่ดีๆนะคะ อย่าตีกันนะคะ ด้านด้วยหูถาดแม่นัทนำเสนอ คุณไหมผู้ชม โอเค อันนี้คือ เครื่องยังไม่หมดนะคะ เครื่องปรุงมีอีก น้ำปลา เกลือป่น ผงปรุงรส และแม่นัทใช้น้ำมะขามเปียกนะคะ เพราะนอกจากใช้มะนาวแล้วเราก็ใช้น้ำมะขามเปียกช่วยด้วยเพราะว่าน้ำมะขามเปียกเนี่ยมันจะให้รสชาติอารมณ์แบบหวานๆออกหวานๆแต่มะนาวเนี่ยคือเปรี้ยวแต่มีกลิ่นหอม เลยเลือกใช้2อย่างเลย ก็มีแค่นี้เองค่ะ วัสดุของเรานะคะ วัตถุดิบผมแม่ขอโทษ ก็มีแค่นี้ค่ะสำหรับวัตถุดิบในการทำต้มแซ่บกระดูกหมูของเราวันนี้ วัตถุดิบง่ายๆเบสิกพื้นๆหาได้ทั่วไปค่ะ ไม่ได้มีอะไรหรูหราหวือหวาเลยนะ วันนี้แม่ทำหม้อเล็กๆนะคะหม้อเล็กนะคะ ใส่น้ำครึ่งหม้อ เปิดไฟ รอให้น้ำเดือดปุดๆนะคะ รอก่อนนะคะ รอแป๊บหนึ่งเอาโอเคนะคะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่เครื่องนะคะคือเหมือนเครื่องต้มยำลงไป หอมกระเทียมข่า ตะไคร้ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดนี่แบ่งใส่นะ ไม่ต้องใส่หมดทีเดียวนะคะ ใส่ไปสักครึ่งหนึ่งก่อน เพราะเดี๋ยวเราเอาไว้ใส่ตอนที่เสร็จอีกทีหนึ่งสีมันจะได้สวยๆ เดือดรอเดือดอีกสักรอบหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะใส่เนื้อหมูลงไป ใส่เลย เน้นหมูนะคะ เน้นหมูเยอะๆ น้ำนี่คือถ้าน้อยก็เติมเพิ่มได้นะคะ โอ้เสียง โอเค ปิดฝาค่ะ รอเดือดตุ๋นหมูไปด้วยนะคะ อ้าวน้ำของเราก็เดือดแล้วนะคะ เปิดฝาออกก่อนค่ะ โอ้โห แม่อาจจะเติมเกลือลงไปก่อน นิดนึง เดี๋ยวน้ำปลาเติมทีหลังนะ ค่อยตอนที่เรายกลงตอนปิดไฟอะค่ะ ใส่เกลือไปก่อน ใส่พริก มะเขือเทศ ถ้าใครที่อยากให้หมูมัน เปื่อยกว่านี้นะคะ ก็ ต้มต่อไป ตุ๋นไปเรื่อยๆได้ ใช้ไฟอ่อนตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ หมูจะได้นุ่ม แต่ตอนนี้แม่ใส่เครื่องไปก่อน เดี๋ยวแม่จะตุ๋นต่อทีหลัง ใส่ผงปรุงรส นิดหน่อย นะคะ ต่อมา น้ำมะขามเปียกนะ อันนี้ไม่มีเนื้อไม่มีก้านมาแล้วนะคะ มีแต่น้ำแล้วก็เนื้อล้วนๆ ใส่ไปสัก2ช้อนอะ หมูแน่นมากค่ะตอนนี้ เดี๋ยวน้ำปลากับมะนาวเราใส่ทีหลังนะคะ ตอนที่เราปิดไฟ เพราะว่ามะนาวเดี๋ยวถ้าใส่ไปมันออกอาจจะแบบ เขาเรียกอะไรนะขม น้ำมะนาวเนาะ ถ้าใคร เขาเรียกว่าอะไร ถ้าใครอยากแซ่บกว่านี้ก็ใส่พริกป่นนะคะ ใส่พริกป่นเพิ่มได้ สีสันมันจะสวย แล้วก็หอมด้วยหอมพริกป่น แม่มีอันนี้ค่ะ แม่มี พริกขั่ว นี่ ใส่เลย เพิ่มความหอมนิดนึง แต่ว่าไม่ใส่เยอะนะ เพราะว่าน้องกีนกับแม่นัทไม่กินเผ็ดนะคะ เผ็ดได้นิดหน่อย เมื่อกี้ชิมแล้ว ขอใส่น้ำมะขามเปียกเพิ่ม ชิมหน่อยนะคะ ขอชิมหน่อย โอเค เปรี้ยวแล้ว เหลือเค็ม เค็มอีกนิดนึง เติมน้ำปลาไม่เป็นไร ไม่ปิดไฟก็ได้ เดี๋ยวค่อยใส่มะนาวทีเดียวตอนปิดไฟ น้ำปลานิดนึง อุ้ยไม่นิดนะคะเนี่ย หมูเปื่อยไม่เปื่อย เอาส้อมนะคะ ซิมดู นะคะ ซิมดู อันนี้อีกนิดนึง ขออีกนิดนึง สุกแล้วแต่ยังไม่เปื่อยเท่าไหร่เห็นไหมคะ ยังเหนียวอยู่ ลงเลย ต่อ เคี่ยวต่อค่ะ ต้องเปิดฝาหม้อไว้นะคะ เพราะว่าเดือดมาก ถ้าเราปิดนะ โอ้ยล้นค่ะ โอเค เปื่อยได้ที่แล้วนะ ใส่ ผักชีฝรั่ง โห ส้มมี เขียวมี แดงมี ผักชีไทย ต้นหอมก็ได้นะคะ ใครจะใส่ต้นหอมเพิ่มได้นะคะ แม่ขอใส่ใบมะกรูดเพิ่ม ปิดไฟ เรียบร้อยค่ะ ต่อมาจากนั้น อย่าลืม มะนาว ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับต้มแซ่บกระดูกหมูนะคะ จะแซ่บมากน้อยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวให้พ่อไก่ชิม พ่อไก่เน้นหมูหรือเน้นผักเอ่ย หมูเยอะๆ โอเค เอาพ่อไก่
โอ้โห นี่ครับฝีมือแม่ครัวใหญ่ของเรานะครับ จริงๆเนี่ยพ่อไม่ต้องออกมาถ่ายคลิปก็ได้นะ ให้เขาทำนะ แล้วพ่อชิมอย่างเดียวก็ดีนะเฮ้ยหน้าตาดูดีมากนะแม่เนี่ย นี่ครับต้มแซ่บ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 ของเขานะครับ
แซ่บ
ผมเดี๋ยวเราขออนุญาตชิมก่อน
ร้อนเปล่า
โอ้โห คือมันจี๊ดอะจี๊ดจี๊ดมากจี๊ดมากจี๊ดมากเดี๋ยวถ้าเกิดกินเผ็ดก็ต้องเติมเอาแต่ว่าตอนนี้คือมันไม่เผ็ดมากเท่าไหร่แต่ว่าโอเคมากเลย
เป็นไงพ่อได้ไหม
คือรสชาติมันได้ทั้งเค็มเปรี้ยวนะครับ เผ็ดนิดๆนะครับผมเดี๋ยวเราเติมค่อยเติมพริกเอานะแม่บอกว่าโดนมากเลยแม่
ถ้าไม่ใช่แม่ไม่ได้กินแบบนี้หรอกนะคะพ่อนะ
เฮ้ยนี่อร่อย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 เพื่อนๆอร่อยอร่อยมาก เป็นไงบ้างครับกับเมนูนะเดี๋ยวถ้าใครนะครับต้องการอยากรู้เมนูอะไรก็ตามนะครับหรืออยากให้พ่อทำอะไรให้กินนะ ลองคอมเมนต์มากันบ้างนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่เป็นกำลังใจพวกเรานะแล้วมีเมนูอะไรใหม่ๆเด็ดๆแซ่บๆอีกเดี๋ยวติดตามกันครับโหอร่อยมาก โหแม่ บ๊ายบายครับ อร่อยอร่อยแซ่บแซ่บ
มันโล่ง
โล่ง
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะสำหรับTYTFamily บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งง่ายและค่ะที่ใจให้กับเราลงคลิปใหม่ๆนะคะ